สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นำเสนอเมนู <coughs> วันนี้จะมาทำผัดเผ็ดไก่จ้ะ อันนี้เรามีเนื้อไก่นะคะ ไม่มีกระดูกนะคะ มีมะเขือแช่น้ำเกลือไว้นี่มีมะเขือพวงแล้วนะคะ ในนี้นะคะ โอเคเราจะมาหั่นมะเขือเปราะ หั่นบางๆนะคะมะเขือเปราะนะคะ จะได้สุกไวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย หั่นบางๆจะได้สุกไวๆแช่น้ำเกลือไว้ จะได้ไม่ดำนะคะ ส่วนนี้เราก็จะมีใบโหระพาพริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กระชายแล้วก็จะมีพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นจ้ะเรามีพริกแกงเผ็ดนะคะในนี้นะคะ จะมาหั่นนี้ก่อน พริกหวานเราใช้พริกหวานนะคะพริกไทยเราก็จะมาหั่นเป็นหั่นเล็กหน่อยนะคะพริกไทยนะคะพริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อนโอเคจ้ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่ได้แล้วนะคะในนี้นะคะเราจะมาหั่นไก่ก่อนไก่หั่นบางๆนะคะหั่นชิ้นเนื้อไก่จะได้สุกไวๆนะคะหั่นชิ้นบางๆหน่อย โอเคได้แล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะไก่ทุกอย่างพร้อม มาจ้าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ผัดเผ็ดนี่น้ำมันจะเยอะหน่อยนะคะ ผัดเผ็ดนะคะ น้ำมันจะเยอะหน่อย ตามธรรมดาแล้วผัดเผ็ดก็น้ำมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ พริกแกงนะเราใส่แค่ขีดเดียวนะคะ ใส่แค่ขีดเดียว ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เยอะผัดเยอะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปจ้า ตามด้วยใบมะกรูดกับกระชายเราใส่ไปก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลสัก2ช้อนชานะคะ น้ำตาลสัก2ช้อนชา ใส่ผงรสดีนิดนึง ผงรสดีนิดนึงใส่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะน้ำ ใส่น้ำไปนิดหน่อย รอให้ไก่สุกก่อนนะคะ จากนั้นเราใส่มะเขือลงไปใส่ผักลงไปนะคะ ใส่พริกลงไป ผัดให้มะเขือสุกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกไทยลงไปนะคะ เสร็จสรรพแล้วนะคะ ผัดเผ็ดง่ายๆจ้า ผัดเผ็ดไก่จ้า วันนี้นำเสนอนะคะ ผัดเผ็ดไก่จ้า ใส่จานได้เลยจ้า ผัดเผ็ดของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอผัดเผ็ดไก่จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ